หลังจากที่มีการปล่อยคลิปเต้นเพลง SG ของลิซ่าอีกเวอร์ชันออกมา เราจะไปส่องชุดนี้ของลิซ่ากันว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เสื้อตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท เสื้อตัวที่ลิซ่าเอามามัดที่เอวตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท กางเกงราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาท รองเท้าราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย บาท รวมแล้วชุดนี้ของลิซ่ามีมูลค่าประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทนั่นเอง และเราจะไปดูภาพและวิดีโอของลิซ่าในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์ Adidas กันดีกว่า ภาพนี้นะคะอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ ซึ่งภาพนี้อยู่กลางใจเมืองของประเทศจีนกันเลยทีเดียว สำหรับลิซ่าแล้วแม่บาจีนชอบลิซ่ามากๆ และสนับสนุนผลงานของลิซ่ามากๆด้วยเช่นกัน เรียกว่าภาพนี้ออกไปนี่ต้องมีคนชื่นชอบลิซ่ามากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน และอีกรูปเป็นภาพของลิซ่าโฆษณาสินค้าของแบรนด์บูการี เรียกว่าอยู่กลางใจเมืองเซี่ยงไฮ้เลยทีเดียว ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นหมดเลยภาพนี้นะคะ บอกเลยว่าหรูหราอลังการมากๆ และจอโฆษณาลิซ่ากับสินค้าของบูการีอลังการมากๆ เป็นอาคารหอคอย ข้างในนี้มีห้างสวนสาธารณะพิพิธภัณฑ์ เป็นสถานที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกัน อยู่กลางใจเมือง กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเลยทีเดียว เรียกว่าหรูหราอลังการมากๆ และเหมาะกับลิซ่ามากๆ และสุดท้ายสื่อ Rolling Stone ของอินเดียก็มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับลิซ่า และทาง Rolling Stone ขึ้นต้นด้วยคำว่า Thai Rapper อีกด้วย